ตะเนนะเนนะเนนะเน
94575 814ไปสั่นบ่
ไปยังสั้นล่ะ
ดนตรีไหม
เออ
ปัดโธ่
ก็สิตีเป็นเลขสุอันสุแนวแต่เดี๋ยวนี้
โนตประอำจด
เออ
ครับ ยังไม่ได้ผิดกฎหมาย
เออนะฮะ
นะครับอ่านเลขออกอากาศนี่อ่ะพี่น้องครับเมื่อนี้ช่วงที่สุดในโลกสิพาพี่น้องไปเบิ่งนักฟุตบอลที่ดังที่สุดในโลกณเวลานี้
ครับ ครับ อืม
นะครับก็คือเป็นนักฟุตบอลอายุ29ย่าง30ปี
ครับ
นะครับเกิดวันที่5กุมภาพันธ์พ่อข้อศ1985นั่นก็คือชื่อเต็มนะครับคริสเตียโนโรนัลดูตุดสังตุดอาไวรูหรือคริสเตียโนโรนัลโด
เออวางสั้นในแม่จังหูจัก
นะครับ อันนี้ชื่อเต็มเนี่ยค
ครับ
ริสเตียโนโรนัลดู ตุดสังตุดว่าท่านว่า
เออ
อาไวรูว่าท่านว่าหรือคริสเตียโนโรนัลโด
ครับ
นะครับใส่เสื้อหมายเลข7ลงสนามก็คือสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็คือเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับใส่เสื้อเบอร์7ลงตลอด
อืม
แล้วก็เป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงอันดับ2ในประวัติศาสตร์ของโลกรองจาก แกเรธเบลนะครับหลังจากย้ายมาจากแมนยูมาอยู่เรอัลมาดริดเนี่ยครับด้วยค่าตัว80ล้านปอนด์แต่ว่าค่าแห้งนะครับค่าเหนื่อยต่อปีได้หลายที่สุดในโลกเลยครับ
ครับ
เพิ่นได้ปีละ12ล้านปอนด์ต่อปีจากทีมสโมสรเรอัลมาดริดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกแต่ว่าค่าตัวยังตกอยู่เป็นอันดับ2ของโลกแล้วก็เตะเข่าหลายก็มูในปีนี้นะครับเมสซี่ได้4สมัยเพิ่นนี่ได้สมัยหนึ่งแต่ว่าปีนี้คาดว่าได้อีกนะครับ
ครับ
ถ้าได้ปีนี้อีกถือว่าเป็น2สมัย
อืม
นะครับลูกไส้เพิ่นน้อยๆจะมันเป็นตะหักนะครับอุ้ยผู้ใดมีลูกมีหลานก็สนับสนุนนะครับเด้อ
ครับ
บัดนี้มาช่วงของอีสาน สีผ้าพี่น้องไปเบิ่งหมกปลาซิวครับพี่น้องครับหมกปลาซิวจ้าทอบรรยายหมกปลาซิวใส่อย่างแน่
ครับก่อนอื่นก็ใส่หม้อแล้วครับพี่น้องครับใส่ใบตองก็ได้นะครับพี่น้องครับได้ปลาซิวมานี่คือของแซ่บที่พ่อใหญ่ต่ำนะครับพ่อใหญ่
ครับ ครับผม ครับ
อ่า
พงษ์นะครับใส่ผักกระแง่งนะครับใส่บักพริกดิบเป็นจักน้อยนะครับ
อืม
ครับ
หมกเอาห่อใส่ใบตองกล้วยผักอีตูลงใส่น้ำนะครับนี่คักขนาดนะครับพ่อหมกสุกแล้วนะครับทีมลงให้มา
ครับ บ่แม่นเอาไปกินเนี่ยเนาะที่ไม่ไม้เนี่ยมันสิแซ่บเลย นี่ก็คือหมกปลาซิวของ
เออ
ครับผม
อีสาน
ครับ
บัดนี้ภาษาอีสานวันละคำนะครับภาษาวันละคำน้องตั้มสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ย้อนอีหยัง
ย้อนอีหยังย้อนอีหยังนี่แปลว่า
เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไร
เออย้อนอีหยังดินี่
เอ๊ะน้องตั้มเราคือรอขึ้นรอขึ้นเป็นย้อนอีหยังนอ
ครับ
เป็นเพราะสาเหตุมาจากอะไร
เป็นเพราะสาเหตุมาจากอะไร
ย้อนหยังย้อนหยังอืม
จบข่าวเอิบคันคถาวร
ครับ
รายงาน
ยกตัวอย่างก็คืออย่างคุณปอณัฐวุฒิกับคุณ
ครับ
เอนะครับ
เออ
เป็นเพราะย้อนอีหยังนะครับเราจังยากันนะครับ
ครับเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไรนะครับอยากฮู้ก็ไปถามเบิ่งเอานะครับ
ครับผม
อย่าขู่ว่าถามเจ้าพงเด้อ
อยาก
เออพูดว่าอีหยังก่อนเฮ็ดแก้เครียดบ่
ฮะ
แก้เคล็ด
แก้เครียดแก้เครียด
แก้เคล็ดจะไม่ได้ปากัน
อืม
ก็คือข่อยกับเมียทำตาแก้เคล็ดปากันนะบัดนี้
แยกกันนะครับ
ทำตาแยกกัน นะครับ
ครับ
ตอนแรกจ้าถอดีใจนอนบ่หลับเลยบ่เอาไปมาก็เฮ็ดแก้เคล็ดโอ้ยว่าซั่นว่า
ว่าสิมันมีหมู่ไปตะล่อน
นะ
แต่ว่าผมก็ตกใจเลยผมไม่อยากให้เพิ่นปากันผมหักพอครูนี่เป็นดาราที่ผมชื่นชอบ
มาดิ ครับ
ครับผม
ครับ
ปอผมก็มักนะครับแต่ว่าเอเมียเพิ่นผมเป็นมักคัก
นะ
ครับ ครับ
เออ
ข่าวค้างไว้ช่วงที่ 2นะครับ
ครับ
ครับผม
ไปเบิ่งลมฟ้าอากาศ
ก่อนสิไปเบิ่งข่าวดินฟ้าอากาศนะครับ
ฮะ
กะทุก NMS นะครับให้กำลังแรงใจมาหลายนะครับเพิ่นบอกว่าจ่าเถาะพูดเหมือนมีอคติกับครูนะครับเพิ่นว่า
ครับผม
ครับ
ขอโทษครูเดี๋ยวนี้ครับขอโทษครับขอโทษครูนะครับมีครูคนหนึ่งนะครับ
เออ
ผมยังจำได้นะครับ บิดพุ่งผมแล้วก็ตีผมนะครับเราได้สาเหตุย้
ฝังใจ
อนผู้สาวบ่มักเจ้าของนะครับครูชาญใช่ย้อนครูเบญจลักษณ์บ่มักเจ้าของนะครับ
เออ ครับ
ผมยังเครียดอยู่นะครับ
ก็เลยฝังใจไปน้อยนึงเออ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังกับฟังใจนิดนึงนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่า เอาเรื่องส่วนตัวมาลงโทษกับนักเรียนนะครับพี่น้องครับบางคนถึงกับขาหักขาหักเลยนะครับ
ฮะ อืม
ครูคนนี้นะครับใจร้ายมาก
ผู้ดีเขาก็ชื่นชมยกย่อง
อันนั้นคือคู่บดีเขากับบ่หาละเขากับบ่หาแต่คู่ดีๆ
ครับผม ในเวลานักเรียนเนี่ยเจ้าของอยากกินมะม่วงก็ใส่เล็กน้อยไปเอามะม่วงมาให้อย่างสินะครับในชุดนักเรียนเนี่ยขึ้นต้นมะม่วงนะครับครูแปรนี่แห้งคักครับอยากหน่อไม้ก็ให้เด็กน้อยไปทั้งห้องเลยนะครับ
อืม ฮะ ไปซับ
ไปหาหน่อไม้
เออ
สุดขาวอากลากอากลากประคืนว่าเด็กน้อยตกน้ำห้วยน้ำห้องอ่ะใครจะรับผิดชอบนะครับครูบางคนนะครับ
ครับอืม
บัดคู่ข่อยคือมีแต่คู่ดีๆแท้โชคดีเลย
อันนั้นครูมันเจริญแล้วนะครับครูบ้านผมเนี่ยครูยังบ้านนอก
ครับผม คู่ผมเนี่ยไปเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยหลังจากบ่มีเงินซื้อกับข้าวกับน้ำมีเงินกินนะมีหยังเกียงบ่ล่ะ
เออ ครับ
จบนั้นเนี่ยข่อยก็มีจังแม่คู่พัชนีชินวงศ์จังบ่ว่าจะเป็นแม่คู่ปางทองสวรรค์ละอองแต่อาจารย์เฉวียนโพธิ์ศรีอุ่นเราเห็นตัวคือพอเลยเด้
อืม ครับผมครับ
อาจารย์เฉวียนโพธิ์ศรีอุ่นนี่มีเงินบ่ล่ะว่าเราตีเปี้ย ทำไมครูถึงตีเธอทำผิดเราสิบอกเหตุผลเนี่ยข่อยขี้ดื้อต
ครับ
อืมี
กันกับพวกข่อยตีกับบักโจเราแย่เราตีข่อย
ครับ
ทำไมรู้ไหมครูตีเพราะอะไรเพราะครูรัก
ครับ
ที่หลังจะทำแบบนี้อีก
ฮะ
มีตังกินข้าวไหมเอาเงินให้ข่อยอีกไหม
อืม
เด็กน้อย
อาจารย์เฉวียนโพธิ์ศรีอุ่นจะไม่ดีให้ไหม
20 คนนะครับให้ได้หน่อไม้มาคนละ1หน่อ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าใครได้หน่อใหญ่ๆแล้วก็หน่อขาวๆนี่คะแนนเต็ม10
อืม
เด็กน้อยมันก็ไปแล้วครับหัวหมุนก็ทุกบางคนเสื้อนักเนี่ยเสียนักเรียนก็ไปเกี่ยวน้ำขาดกันสินะกลับบ้าน
ครับ
ครับ
ไปพ่อแม่ก็ด่านะครับทั้งที่พ่อแม่บ่หูนะครับโอ้ยแม่นี่ลีครับผมไม่ได้พูดเล่น
ครับ มี เมียกะตีกับพูดมา
มีอคติแน่นอนกับคู่น่ะ
แต่ว่าทุกมือนี้ได้เมียพูดมา
คู่มือได้มีคู่ <laughs> นะครับ
เออ
นะครับนี่นะผมฝังใจกับคู่ผมต้องเอาพยายามเอาครูมาเป็นเมียให้ได้นะครับในที่สุดผมก็ได้เมียคู่ครับพี่น้องครับ
เออ
ปภ.ประกาศภัยแล้ง20 อำเภอนะครับในโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับนางปิยชัดอินสว่างรักษาการผอ.ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต5นะครับเผยถึงสถานการณ์ภัยแล้งว่า
ครับ
ขณะนี้มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบพิบัติภัยนะครับกรณีฉุกเฉินหรือภัยแล้งจำนวน3จังหวัดร่วม20อำเภอ140ตำบลนะครับ 1,551 หมู่บ้านก็ได้แก่จังหวัดนครราชสีมานะครับร่วมจำนวน <coughs> ขออภัยพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ12อำเภอ ประกอบไปด้วยนะครับอำเภอบ้านเหลี่ยมอำเภอบัวใหญ่อำเภอบัวไล่สูงเนินโน่นแดงนะครับโน่นแดงขามสแกงสีสีดาและก็ห้วยแถลงนะครับห้วยแถลงนี่ก็คือบ้านเซียวเฮยเกยฮักนะครับบ้านผู้ใหญ่เบยบ้านอายบ้านไส้โน่นสูงปะท้ายด่านขุนทดและก็ชุมพ่วงมาจังหวัดบุรีรัมย์2อำเภอครับพี่น้องประกอบด้วยอำเภอ
ครับ
นาโพและอำเภอบ้านใหม่ชัยพรนะครับออกมาแมนชัยพจน์นะครับขอโทษ
ครับ
บ้านใหม่ชัยพจน์และก็จังหวัดชัยภูมิมี6อำเภอประกอบด้วยอำเภอหนองบัวแดงเมืองชัยภูมิคอนสารนะครับคอนสารเนินสง่าผู้เขียวจตุรัส รักษาการผอ.ศูนย์ เขตหานะครับเพิ่งก็บอกว่าจังซี่ทางปภ.เขตหาก็ได้เร่งจัดโซนนิ่งพื้นที่ประสบภัยแล้งและกำหนดมาตรการนะครับให้ความซอยเหลือตามลำดับความรุนแรงมาจากเพิ่นว่าเด้นะครับ
ครับผม อ่ะอันนี้เฮากะว่ากันไปบานี่ระบบ
เพราะ ครับผม
3G พร้อมแล้วนะครับคุณรัตยามิ่งสกุล
ครับ
ครับ
นะครับอยู่ที่รัฐสภาเฮาไปพร้อมกับไปเบิ่งคุณนะครับพร้อมแล้วครับ
รัฐสภา
คุณรัตยามิ่งสกุลพร้อมแล้วครับผม
นะฮะ อ้าวยังอยู่
พร้อมแล้วครับ
ค่ะจ่าพงษ์จ่าเถาะคุณฐากูลคะก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะไม่เดินทางมาชี้แจงตอบข้อซักถามของคณะกรรมาธิการซักถามด้วยตัวเองค่ะ เนื่องจากกรณีโครงการทุจริตรับจำนำข้าวก็มีอดีตรัฐมนตรีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์เองก็เลยได้มอบหมายให้ทีมทนายแล้วก็อดีตรัฐมนตรีวันนี้5คนด้วยกันค่ะเดินทางมาเป็นตัวแทนในการชี้แจงตอบข้อซักถามของคณะกรรมาธิการซักถามค่ะแต่ก็มีการยืนยันนะคะว่าในวันแถลงปิดสำนวนคดีก็จะเดินทางมาด้วยตัวเองค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.โดยมีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมซึ่งวาระการประชุมสำคัญวันนี้ก็คือวาระการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากกรณีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะคะโดยขั้นตอนการประชุมในวันนี้จะเป็นขั้นตอนของการซักถามผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาของคณะกรรมาธิการซักถามที่รวบรวมคำถามทั้งหมดมาจากการยื่นญัตติของสมาชิกสนช.ซึ่งจากการรวบรวมคำถามและแยกหมวดคำถามออกเป็นแต่ละประเด็นแล้วโดยสรุปจะได้คำถามที่ทางคณะกรรมาธิการซักถามจะถามคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ทั้งสิ้น 12 คำถามและเป็นคำถามที่ถามต่อนางสาวยิ่งลักษณ์ทั้งสิ้น 35 คำถามค่ะโดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาทีมทนายของนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะผู้แทนตัวแทนผู้ถูกกล่าวหานะคะก็ได้เดินทางมาถึงยังอาคารรัฐสภาซึ่งก็มีนายพิชิตชื่นบานและนายนรวิทย์ล่าแหล่งและทีมทนายจำนวน 4 คนค่ะซึ่งนายพิชิตเองก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะว่าในวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ได้มอบหมายให้ตนและทีมทนายรวมถึงอดีตคณะรัฐมนตรีเป็นตัวแทนในการเดินทางมาชี้แจงกับคณะกรรมาธิการซักถามแทนแต่ในวันแถลงปิดคดีนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ยืนยันค่ะว่าจะเดินทางมาด้วยตัวเอง นอกจากนี้นายพิชิตก็ยังระบุด้วยนะคะว่าในวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ยังได้มอบหมายให้อดีตรัฐมนตรีมาเป็นผู้ตอบข้อซักถามแทนประกอบด้วยนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายกิติรัตน์ ณ ระนอง นายวราเทพรัตนากร นายธนุศักดิ์เล็กอุทัยและนายยันยงพงษ์ราชค่ะเนื่องจากว่ากลุ่มคนดังกล่าวนะคะเป็นผู้รู้และก็รับทราบข้อเท็จจริงโดยละเอียดในเรื่องที่มีข้อกล่าวหาในทุกประเด็นค่ะทั้งนี้นายพิชิตก็ยังกล่าวด้วยว่าขอให้สมาชิกสนช.วางตัวให้เป็นกลางไม่มีอคติและขอให้ฟังข้อมูลข้อเท็จจริงที่อดีตรัฐมนตรีจะเข้าชี้แจงอีกทั้งขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรมไม่มีวาระซ่อนเร้นทางการเมือง อย่างไรก็ตามภายหลังการชี้แจงข้อซักถามในสำนวนคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ในวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะประธานสนช.ก็จะได้มีคำสั่งนัดประชุมโดยของดเว้นข้อบังคับการประชุมอีกครั้งในวันที่ 21 และ 22 มกราคมเพื่อให้ผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาของทั้ง3สำนวนได้กล่าวแถลงปิดสำนวนคดีด้วยปากเปล่า และในวันที่ 23 มกราคมก็จะเป็นการประชุมเพื่อลงมติว่าที่ประชุมจะมีมติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์นายนิคมและนายสมศักดิ์ออกจากตำแหน่งหรือไม่นะคะส่วนบรรยากาศการรักษาความปลอดภัยที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาและบริเวณโดยรอบอาคารรัฐสภาก็เป็นไปตามปกติค่ะไม่ได้มีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อรักษาความปลอดภัยแต่อย่างใด ค่ะคุณจ่าพงษ์จ่าถอคุณฐากูลคะวันนี้เองทั้งวันก็คงจะต้องมาติดตามการชี้แจงของทั้งอดีตรัฐมนตรีแล้วก็ทางทีมทนายของนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางใดแล้วก็จะมีผลกับสำนวนคดีอย่างไรบ้างนะคะและอีกเรื่องที่สำคัญที่อาคารรัฐสภาก็ยังจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างค่ะในวันนี้ก็จะเป็นในหมวดที่2แล้วนะคะซึ่งมีด้วยกันทั้ง18มาตราซึ่งก็คงจะต้องสนใจกันเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเริ่มจะเข้มงวดเข้ามาทุกทีแล้วค่ะในเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะนี่ก็คือบรรยากาศสดๆที่อาคารรัฐสภาค่ะ
ขอบคุณครับคุณรัตยามิ่งสกุลนะครับผู้สื่อข่าวภาคสนามที่ไปทำหน้าที่ให้พวกเขาได้รับ
ครับ
อืม
รู้รับทราบเหตุการณ์อยู่หน้ารัฐสภาขอยอ่านเลขออก720อยู่
ครับ
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
ข่อยเห็นพ่อใหญ่ถุงขนมเนี่ย พ่อใหญ่ถุงขนมนี่รถติดคุก2 ปีเห็นบ่
เออ
1 ปีมี365 วัน
อ่า
เอา2มาคูณเนี่ย52เป็น10 ทด1
คือสิคือเลิกคักแท้
26เป็น12ซะเนี่ย
<laughs>
26เป็น12 52เป็น10ทด1
เออ
26เป็น12ก็เป็น 13 23เป็น6เป็น7
เออ
730พอติดคุก2
อืม
ปีได้พิชิตชื่นบาน
ครับ
เนี่ย
ที่ห่อถุงขนมจื้อได้ปะ
อืม
ไม่ได้มีติดอีกนะพอยังข่อยเป็นตำรวจสันติบาล
ครับ อืม
ครับ
ข่อยมีเจ้านายผู้หนึ่งชื่อว่าร่องภูมิกับเก๋
ครับ
ร่องภูมิกับเก๋แล้วเป็นแม่ยิ่งผัวเราเนี่ยเป็นทนายเป็นลูกน้องของคุณพิชิตชื่นบาน
อืม
แล้วบัดนี้ตะกี้นะครับพวกผมก็เคยหมู่ผมหลายคนเนี่ยไปยามเพิ่นอยู่ในคุก
อืม
ไปยามคุณพิชิตชื่นบานแล้วก็ไปยามจุดๆซึ่งเป็นผัวหรือเป็นสามีของรองผู้กำกับเก๋คือนายข่อยเนี่ย
ครับอืม
บัดนี้เพิ่นถามมาได้เอาไปอีหลีบ่อีหลีแล้ว
อืม
เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับเรื่องถุงขนม2
อ่า
ล้านเพราะว่า ตอนนี้รองผู้กำกับเกียรติแล้วน่าจะได้เป็นผู้กำกับแล้ว
ฮะ
ผัวเราก็เป็นทนายความเป็นลูกน้องของพิชิตเทียนบาน
ครับ
อืม
บ่ต้องบอกดอกเมียข่อยอีกผู้หนึ่งผู้ที่ปากันแล้วนั่นล่ะไปยามน้ำกัน
ครับ
เขาก็เลยถามมาเด้เอาไปอีหลีบ่2
ครับ
ล้าน
อืม
ถุงขนมเอาไปอีหลีน่ะสิไปล้มคดี
ครับ อืม
ข่อยก็เลยคิดไปฮอดเลข730เพราะติดคุก2 ปีพิชิตเทียนบานจะบอกได้ว่าออก730
ครับ
ครับผมเอาออก
อันนี้ก็ตีเป็นหวยไปจนได้นะฮะ
ตอนไหนก็ออกมาโหลดบ่ได้พาไปหาหมอคือเมียออกลูกหรอกครับพี่น้องครับน่า
เออ นะฮะจากรัฐสภาพี่น้องก็ติดตามกันเอานะครับเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับเป็นประวัติศาสตร์ในหน้าการเมืองไทย
ครับ อืม
นะครับอ้าววันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับไปกรณีนี้ครับพี่จาเถาะ
ว่า
กบประหลาดร้องคลายนก
ลองตรงไหนแมวแมวนี่บ่
กบประหลาดร้องคลายนกว่าสั่น
อืม
ไปเบิ่งมีเลขตัวไหน จากเดลินิวครับนายบุญรอดนะครับแล้วก็นั่งดาวเรื่องปรากฏรัฐอายุ53ปีนะครับแล้วก็52ปีเป็นสองสามีภรรยากันนะครับโอ้กบเป็นปิ้งแซ่บนะครับนี่
อืม
นะ กบหรือเอียงนะครับโอ้หน้าตานะครับเพิ่นอยู่บ้านเลขที่42นะฮะหมู่ที่12ตำบลแกใหญ่
กบครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่นบอกว่าพบกบประหลาดตัวหนึ่งโดยบังเอิญ ซึ่งชอบส่งเสียงเนี่ยฮะฟังเบิ่งครับพี่น้อง
ว่าย ห้องคือเด็กหน่อย
โอ้ผมละย่านนะครับ
จับไปออมครับพี่น้องน่าสงสารนะครับ ออมเลยครับ
เออ
ค้อนเคาะหัวแล้วก็ไปล่นไฟแล้วก็ใส่ผักกระแยง
โอ้ยอย่าไปรังแกสัตว์นะครับมื้อนี้วันนี้วันดีนะครับผม นายบุญรอดนะครับเพิ่นบอกครับว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาตนไปซื้อกบที่เพื่อนบ้านเลี้ยงไว้ขายนะฮะมาประกอบอาหารตามปกตินี่นะฮะซื้อมา8ตัวครับพี่น้อง แล้วก็ทำอาหารไปแล้ว4ตัวเหลืออีก4ตัว ซึ่ง1ใน4ตัวนั่นนะครับก็ได้กระโดดออกมาจากถังที่ขังไว้เหลือเพียง3ตัวแต่บอกว่ากบดังกล่าวมีพฤติกรรมแปลกๆนะฮะเนื่องจากชอบส่งเสียงร้องอีดอีดเหมือนไม่ใช่กบแต่เป็นเสียงคล้ายนกหรือเสียงตุ๊กตา ของเล่นเด็กและก็แสดงอาการดุร้ายเมื่อมีสิ่งของเข้าไปใกล้มันก็จะกระโดดงับ อ้าวเป็นธรรมชาติของสัตว์นะครับผม <laughs> อ้าวก็ว่ากันไปเป็นของแปลกครับพี่จ่า
ครับ นะครับออมใส่ผักกระแยงนะครับใส่ข้าวเบียร์ แซ่บผักย่างจังเลยนะครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็หาตั้งแต่แนวกิน
น่าสงสารน่าสงสารเอาไปเบิ่งคนดีกันบ้างนะครับคนดีเวลาเขายังมีอีกนิดนึงนะครับ
ครับ ฮะ
เหมือนให้ฟรีหนุ่มใหญ่ใจบุญนะครับขายเสื้อกันหนาว
อืม
แสนถูกนะครับพี่น้องครับตัวละ1 บาทนะครับพี่น้อง
ครับ
อ้าว
อยู่ไสละบาทนี่ครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเดินทางไปยังร้านโรงเกลือแม่โจนะครับ
ครับ
เอาไปแม่โจแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับไปแม่โจนะครับแม่โจเนี่ยมันนักเลงแล้วนะครับอันนี้แม่โจ้นะครับโรงเกลือแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่
ฮะ เมโจ ครับ
พบนาร้านมีลูกค้าไปจดจดจ้องจ้อง เสื้อผ้านะครับเต็มร้านเลยนะครับพ่อใหญ่จาพงพ่อใหญ่ตับครับ
อืม
ครับ
ครับ
ตัวละ1 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับโดยเฉพาะบริเวณ ที่ประกาศว่าขายตัวละ1 บาทนะครับเป็นกองผ่ากองบักใหญ่มาหือมากครับพี่น้องไปเบิ้งเอาครับพี่น้องไม่ต้องไปเลือกจับบ้างจับบ้างนะครับพี่น้องป้อนเงินไป20ไปพี่น้องก็เลือกไป20ตัวแล้วครับพี่น้องครับมันถูกซะเหลือเกินนะครับถ้าผู้ใดยังไปเลือกจับบ้างจับบ้างเงินเอาไม่ฟาดข้อมือหลดนะครับตัว
ครับ
ครับ
ละบาทนะครับ
ครับผม
เออ
ไม่จำเป็นต้องเลือกเลยครับเอาแบงค์20ให้แล้วก็หยิบใส่ถุง20ตัวไปเลยนะครับ
ครับ
เสื้อกันหนาวมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยพยาจาพงนะครับ
ครับผม
นายทินกรนะครับ ตันธนะอายุ 45 ปีเจ้าของร้านลุ่งเกลือแม่โจ้เพิ่งกับเปิดเผยถึงการขายในราคา1 บาทว่าการที่ตนขายถูกนะครับตัวละ1 บาทในครั้งนี้นะครับทั้งที่ในใจนะครับก็อยากจะยกให้ฟรีสำหรับผู้ไม่มีเสื้อหนาวใส่นะครับสู่กับไฟหนาวแต่เพื่อเป็นการนะครับเป็นการอย่างถือเคล็ดแบบคนเหนือเวลาจะให้ผ้าอะไรใครเพื่อแก้เคล็ดก็ขอเงิน1 บาทครับตนต้องการให้เสื้อผ้ากันหนาวถึงมือผู้บริโภคได้ใส่กันนะครับโดยเฉพาะคนอยู่บนดอยบนภูเขาเมื่อตนทราบว่าผู้ใจบุญจะนำไปแจกนะครับมาบริจาคกันด้วยเที่ยวนี้สำหรับร้านโล่งเกลือแม่โจ้นะครับตนพึ่งนะครับสิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
มีก็มีหลายสาขานะครับ
อืม
ถือด้วยความเคล็ด
ครับผม
เชื่อว่าเป็นเคล็ดดีนะครับคาสิให้ฟรีก็ให้ได้นะครับ
ครับ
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 ขอให้โชคดีนะครับ
ถือว่า
นะครับ
ในมื้อนี้ก็แล้วกันสำหรับคนใจดี
ถือว่าซอยเหลือคนทุกคนยาก
ครับ
ครับ
ผู้ลังคนนี่บ่มีนี่บ่มีอีหลีผู้
ผม
อืม
ลังคนอึดอยากยากจนก็ยากจนอีหลีผู้มีก็หลายก็หลาย
ครับผม ครับผม
ครับ
เขาก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หนึ่งถ้าเฮามี เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเพียบพร้อม
ครับ
ฮะ
ไปด้วยพระวิหารสี่ประการสังคมนี้บ่มีผิดมีภัยบ่ทะเลาะกันนะครับ
ครับผมให้ยังกับบ่คือให้อภัยนะครับ
ครับ
ครับผม
ท่านยังกับบ่คือท่านเนื้อหนังมังสาครับพี่น้องสิ
อืม
ครับผม
ได้บุญหลายนะครับ
ครับ
ท่านเขาได้เป็นเศรษฐี
ครับ
ครับผม
ท่านหวีได้เป็นคุณนายหน่อยตำรวจ
ฮะ
ครับผมแต่ว่าให้หยังกับบ่ซ้ำให้โอกาสกัน
ฮะ
นะครับหนึ่งให้โอกาสและก็ให้อภัยแก่กันและกันนะครับเฮาควรที่สลายได้แล้วสีจะมีสี
ครับ
ครับ
นั่นสีนี่เพราะทุกสีล้วนแล้วเป็นสีมะขามน้องตั้ม
ครับผมบัดนี้ถึกหยังก็บ่ซ้ำถึกเลขนะ
ครับผม
ถือกเลขกับบ่ซ้ำถือกแจ็คพอตลอตเตอรี่แล้ววันที่1945นอต
นะครับบ่าย 2 โมงก็สิไปขึ้นเครื่องอยู่สนามบินก็สิไปลงอยู่ พิษณุโลกนะครับพี่น้องพิษณุโลกเตรียมตัวต้อนรับมื้อนี้สบายดีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ยานน้องเว่าขาคา ลืมสาสันบ่เจ้าคอย ย่านลืมชื่อเก่าบัวคำเอิ้นให้งามงามเป็นติมเป็นต้อย เอิ้นหา มิตรใจ บ่ฮู้น้องคอย อยู่ใส วอนวอนวอนห้องย่านแต่น้องไปมีสู่ใหม่